สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าตังพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามีเหรียญมาใหม่นะครับ เป็นหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ เหรียญออกมาใหม่นะครับ เหรียญสวยๆนะครับ ป๋าตังก็ได้มาสี่เหรียญนะครับ ซีลเขาแกะแตกหมดเลยครับ ก็เดี๋ยวป๋าตังจะซีลใหม่นะครับ คมมากนะครับ เป็นเหรียญเจริญร้อยปีนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับผมเหรียญนี้เป็นเหรียญชุบชุบทองยังกับทองคำเลยนะครับ ข้างหลวงพ่อจะมีไก่นะครับ กระซิบข้างหูหลวงพ่อนะครับ <laughs> ลงยาแดงนะครับ สวยคุยพื้นด้วยนะครับ ลงยาจีวรนะครับเหรียญนี้สวยมากต่อไปนะครับเหรียญสวยนะครับ ต่อไป นี่ก็เป็นเหรียญชุบชุบทองเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อคมเลยมากเลยนะครับ รอยย่นนะครับ คมมากนะครับ เหรียญเจริญร้อยปีนะครับ หมายเลขสี่เก้านะครับ ต่อโค้ดภาษาจีนนะครับ นี่เป็นหน้ากากนะครับ ทองทิพย์ซาตินนะครับ หน้ากากทองทิพย์ซาติน เนี่ยสวยๆเลยนะครับ ทักมานะครับ เป็นเงาเลย อ่าต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นเนื้อ อ่าเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงซาตินนะครับ หน้ากากทองทิพย์ซาติน นะครับสวย นะครับ คม งานซาตินนะครับ หมายเลข เจ็ดสิบห้า นะครับ เดี๋ยวป๋าตังจะจับซีลให้หมดนะครับ เดี๋ยวซีลกันนะครับ หลวงพ่อคมๆเลยนะครับ เจริญร้อยปี เหรียญต่อไป เหรียญต่อไปก็เป็น อ ทองแดงเหมือนกันนะครับ ทองแดงซาติน หน้ากากทองทิพย์ ลงยาขอบแดงนะครับ สำหรับเหรียญนี้ หมายเลขเก้าสี่ นะครับ ซาตินสวยๆนะครับ งานเนียบเลยนะครับ รอยย่นรอย จีวรคมมากนะครับ นี่นะครับ สำหรับเจริญร้อยปี ก็มีมาให้ เอฟ ซี ได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ป๋าตังพระเครื่องด้วย เพื่อที่ท่านจะไม่พลาด ชมในคลิปต่อไป สวัสดีครับ